ต่อกันที่ข่าวดีของคนที่เป็นหนี้กันหน่อยนะคะ โดยเฉพาะ
ดี ใช่ไหม
ข้าราชการข่าวดีค่ะ ธนาคารกรุงไทยนะคะเขามีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่เป็นหนี้โดยเฉพาะกลุ่มของข้าราชการนะคะ โดยปัจจุบันพบว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนของไทยมีจำนวนมากถึง 16.2 ล้านล้านบาท ในไตรมาสที่ 3 ของปี 2566 คิดเป็น 90.9% ของ GDP นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมาก และกำลังจะกลายเป็นตัวฉุดการขยายตัวของเศรษฐกิจ โดยเฉพาะหนี้ในภาคส่วนของข้าราชการที่มีมูลหนี้ในระบบค่อนข้างสูงค่ะ ธนาคารกรุงไทยเขาก็เลยออกแคมเปญสินเชื่อรวมหนี้ข้าราชการยั่งยืน เพื่อช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มราชการที่เปราะบางนะคะ มาดูกันหน่อยว่าแคมเปญนี้น่าสนใจยังไงบ้าง โดยแคมเปญโครงการสินเชื่อเนี่ยเขาจะมีการออก 2 มาตรการด้วยกัน มาตรการแรกเป็นสินเชื่อแบบใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ ซึ่งจะเป็นสินเชื่อบ้านและสินเชื่อบ้านแลกเงิน โดยสินเชื่อบ้านเนี่ยจะสามารถทำได้ทั้งกรณีรีไฟแนนซ์หรือลูกค้าสินเชื่อรายเดิมแต่อยากจะกู้เพิ่มนะคะ ส่วนสินเชื่อบ้านแลกเงิน คือหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยจะต้องปลอดภาระแล้วอาจจะเป็นบ้านอาจจะเป็นรถอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ โดยทั้ง 2 ข้อเสนอนี้จะมีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.50% ต่อปี 3 ปีแรก หลังจากนั้นอัตราดอกเบี้ยจะคงที่ 4.75% ต่อปีตลอดอายุสัญญา แล้วก็มีการยกเว้นค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ค้ำประกันด้วย ส่วนอีกหนึ่งมาตรการค่ะ จะเป็นสินเชื่อแบบไม่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ อันนี้อัตราดอกเบี้ยจะคงที่อยู่ที่ 6.75% ต่อปีตลอดอายุสัญญา
ถ้าไม่มีอะไรมาค้ำประกันดอกเบี้ยจะสูงหน่อย
จะสูงหน่อย
จะ 6.75% ตลอดอายุสัญญาแต่ถ้ามีอะไรมาค้ำประกันจะเห็นเลยว่า3ปีแรกดอกเบี้ยจะค่อนข้างต่ำนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะสำหรับจุดเด่นของแคมเปญนี้ก็คืออัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะ แล้วก็คงที่ตลอดอายุสัญญาไม่ผันผวนไปตามทิศทางของดอกเบี้ยทำให้สามารถวางแผนสภาพคล่องได้ดีขึ้นนะคะ รวมถึงสามารถขยายระยะเวลาคืนหนี้แล้วก็อายุผู้กู้นะ โดยธนาคารจะขยายอายุผู้กู้ให้สามารถผ่อนชำระหนี้ได้สูงสุดถึงอายุ 80 ปี
โอ
จากเดิมเนี่ยเขากำหนดแค่
้
60 ปีนะคะ
ครับ
ก็เพิ่มสภาพคล่องให้กับข้าราชการด้วย
พูดง่ายๆว่ากระจายออกไปยืดระยะเวลามันก็จะผ่อนน้อยลงต่อเดือนแล้วพอเกษียณออกมาค่อยมาโปะเขาได้
ใช่ค่ะ อาจจะได้เงินบำเหน็จบำนาญอะไรแบบนี้ก็เอามาทยอยใช้หนี้ไปอีกเนี่ยนะคะ
ใช่ แล้วบางคนเนี่ยเกษียณแล้วก็ยังมีอาชีพเสริมแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สำหรับลูกค้าที่เป็นข้าราชการนะคะที่มีสินเชื่อกรุงไทยวงเงินฉุกเฉินและมีรายได้สุทธิต่อเดือนหลังจากหักภาระหนี้แล้วคงเหลือน้อยกว่า 30% ของรายได้ต่อเดือนนะคะกรณีสินเชื่อประเภทไม่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันผู้กู้จะต้องยินยอมนำสิทธิในบำเหน็จเป็นหลักประกันการกู้เงินนะยกตัวอย่างในการรวมหนี้ให้เห็นชัดๆนะคะว่าจะสามารถลดภาระหนี้ของเราได้ยังไงอย่างเช่นนายบีค่ะอายุ 35 ปีปัจจุบันรับราชการใช่ไหมคะมีรายได้ต่อเดือน 30,000 บาทแต่มีหนี้สินอยู่กับแบงก์กรุงไทยหรือว่าอาจจะเป็นสถาบันการเงินอื่นๆต้องผ่อนจ่ายหนี้เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 22,900 บาทต่อเดือน
โอ้โหเหลือใช้ยังไงเนี่ย
นั่นหมายความว่าในบีจะเหลือเงินใช้ต่อเดือนเพียงแค่ 7,100 บาทเนี่ยอันเนี้ยคุณสมบัติแบบนี้ถ้าอยากจะรวมหนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดในบีมาเข้าโครงการรวมหนี้กับแบงก์กรุงไทยซึ่งไปเอาหนี้ของสถาบันการเงินอื่นมารวมกันเป็นก้อนเดียวจะช่วยลดภาระหนี้ต่อเดือนเหลือแค่ 10,000 กับ 500 บาท
โอ้โห ลดลงไปเยอะเลยนะ
โอ้ หนี้หายไปแบบ
ลดลงไปเกินเท่าตัว
เกินเท่าตัวเลยค่ะ
เออ
จากระยะเวลาเงินกู้ที่ยาวขึ้นบวกกับอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำที่จะได้รับก็จะทำให้มีเงินเหลือกลับมาใช้มากขึ้นต่อเดือนเนี่ยนะคะ 12,400 บาทเท่ากับจะเหลือเงินใช้ต่อเดือนเกือบๆ 20,000 เลยนะหักหนี้ไป
ใช่
10,000 ใช่ไหม
ครับ
อันนี้มันก็ช่วยให้มีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการดีๆที่จะช่วยบรรเทาภาระการจ่ายเงินใช้หนี้ให้กับลูกหนี้ได้สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถขอคำแนะนำการแก้หนี้อย่างยั่งยืนได้ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนนะคะไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 โดยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศหรือกรุงไทย Contact Center โทรหมายเลข 02 111 1111 กด 99 ค่ะ
ครับกู้เท่าที่จำเป็นและเท่าที่ท่านจะชำระคืนไหวนะครับแต่นี่ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆที่ออกมาเพื่อช่วยเหลือข้าราชการที่หลายคนเนี่ยทำงานทั้งชีวิต
ค่ะ ค่ะ
พอเกษียณออกมาแทบไม่เหลือเงินเก็บเพราะเอาไปใช้หนี้หมดนะครับโครงการนี้สินเชื่อรวมหนี้ข้าราชการยั่งยืนจากธนาคารกรุงไทยนะครับแต่เดี๋ยวช่วงนี้เราต้องพักสักครู่แล้วครับคุณผู้ชมช่วงหน้ามาดูประเด็นการเมืองกันบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทั้งภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีและแน่นอนยัง